รักกันชอบกันไม่ได้ฟันคนเรานั้นไม่พอ
หาอะไรลุงพลหาอะไร
<laughs>
จบเร็ว
จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า หากว่านุ่งเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พอ
โอ้ลูกความ
ไม่ทันครับไม่ทันขออีกรอบ
ลาน้องจ้า น้องจ้าจะได้อาทร อาจารย์มาจากไหนครับคุณมาจากไหน
อ่า
ครับ
อย่าไปซีเรียส
ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์ไม่รักซ้อนจึงอ่อนจะ
กระโดด
เอาเออน้ำนานเราต้องสู้ไปด้วยกันนะ
ยังวะนี่
ท่าอะไรครับนะ
อะไรนะอะไรนะ
อยากให้ลุงพลพูด
อาจารย์ลองช่วยต่อเนื้อหน่อยดิ
จะอย่าไปซีเรียสนะขอยังบอกซีเรียสเลย อันนี้
อันนี้
สวัสดีครับลุงพลฮ่าฮ่าฮ่า
พี่เด้อ
หมออนามัยหัวใจติดดินนะครับคุณบ้านนานะครับน้องนางบ้านนานะครับคุณเกษินีครับคุณสรานะครับคุณสราชนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับคุณอายาอายาแจงนะครับ ไม่ทันขออภัยด้วยนะครับคุณจันยานะครับลูกคอกินขาดเลยลุงพลฟังตอนไหนเนี่ย ก็มานานแล้วบอก
จะไลฟ์สดไลฟ์สด
ฟังลุงพลร้องเพลงเพราะจังเลยขอบคุณครับคุณวานิดานะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับสองสองหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบท่านนะครับ ที่กดไลค์ให้ ป้าลองนะครับ ยายลองสหายลุงพลหมอเรื่องป้าลอง
มาลอง